สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีรถไฟราชบุรี วันนี้นะคะเราจะพาไปชมสะพานขึงค่ะ ซึ่งเป็นสะพานรถไฟที่ไม่มีตอม่อลองรับชมกันเลยค่ะ
ตามกันมาเลย
แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวให้นิกเกิลเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวราชบุรีกันก่อนนะคะ
มีรถไฟมาพอดีเลยครับ เป็นรถด่วนขบวนที่ 84 ทำขบวนโดยรถจากอัลสตอมหมายเลข 4129 นะครับ
ซึ่งสะพานขึงนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟราชบุรีมากค่ะ นี่ค่ะ เดินไปประมาณ 1 กิโลค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสะพานจุฬาลงกรณ์แล้วนะคะ และทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็เป็นสะพานขึงที่เป็นสะพานใหม่ค่ะ
สะพานจุฬาลงกรณ์นี้นิกเกิลก็เคย มาดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ตามนี้เลยค่ะ สะพานขึงรถไฟเนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ คู่ขนานกับสะพานจุฬาลงกรณ์เป็นสะพานรถไฟที่ไม่มีเสาต่อหม้อตรงกลางแม่น้ำนะคะ มีเพียงสองเสาต่อหม้อสองฝั่งแม่น้ำเป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองแบบทางเดียว และมีความยาวรวม 340 เมตรค่ะ และในช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะคะ ยาว 160 เมตร ความกว้างของสะพาน 7.64 เมตร มีทางเดินกว้าง 1 เมตรค่ะ และตัวเสารับสายเคเบิลก็สูงถึง 17.5 เมตรค่ะ เมื่อในวันที่ 24 มิถุนายน 2565 การรถไฟก็ได้จัดพิธีเชื่อมต่อสะพานในช่วงสุดท้ายที่จะมาบรรจบกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ในอนาคตเนี่ยสะพานขึงรถไฟแห่งนี้ก็จะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ เดินทางมาเที่ยวชม พร้อมศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองราชบุรีต่อไปแน่นอนค่ะ ในส่วนของชื่อสะพานขึงรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองนั้น ทางการรถไฟเสนอไป2ชื่อนะคะ ชื่อแรกสะพานบุรฉัตรและชื่อที่2สะพานจุฬาลงกรณ์2ซึ่งชื่อของสะพานก็ต้องรอให้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการของการรถไฟ และขอพระราชทานชื่ออีกทีนึงค่ะ การก่อสร้างสะพานขึงรถไฟนี้ก็คืบหน้ากว่า 90.71% แล้วนะคะ คาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนกันยายน 2565 นี้ และจะถูกจารึกว่าเป็นสะพานขึงรถไฟแห่งแรกที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องสร้างเป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำขึ้นมา แทนที่จะสร้างเป็นสะพานแบบมีตอหม้อตรงกลางแม่น้ำเหมือนแบบเดิม ก็เพราะว่าในเมื่ออดีตในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2488 เครื่องบิน B-24 ของฝ่ายสัมพันธมิตร ได้ทิ้งระเบิดแบบหน่วงเวลา เพื่อหวังทำลายสะพานจุฬาลงกรณ์ระเบิดบางลูกก็ระเบิดไปบ้างแล้ว แต่ยังเหลือระเบิดอีกหลายลูกเลยที่ยังจมอยู่ใต้ลำน้ำแม่กลอง จากการสำรวจของกรมทหารช่างนะคะ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2548 พบว่ามีหัวรถจักรไอน้ำจมอยู่ในลำน้ำแม่กลองค่ะ ดังคลิปที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ ลองย้อนรับชมได้ค่ะ และล่าสุดก็ยังพบระเบิดอีก 7 ลูกที่ยังไม่ระเบิด ดังนั้นในการก่อสร้างสะพานรถไฟแบบมีตอหม้อในน้ำก็อาจจะทำให้ระเบิดที่หลงเหลืออยู่นั้นเกิดระเบิดขึ้นมาได้ค่ะ การก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลอง จึงเลือกที่จะสร้างสะพานแบบขึงแทนเพื่อความปลอดภัยในการก่อสร้างนะคะ